เนี่ยรองเท้าแต่ละอย่างทำเต็มที่แบบอยากจะเห็นร้านช่างที่ทำรองเท้านี่เหลือเกินทำไมมัน ทำมาแบบที่ผมเห็นแล้วผมเหนื่อยใจแทนเลยนะ คือแบบโอ้ยทำไมทำรองเท้าไม่มีจิตวิญญาณไม่มีจะมาสำนึกเขา นี่เจ้าของบอกกับผมเลยนะพูดตรงๆผมไม่อยากจะ หมกเม็ดอะไร ไปทำมาพันสองดูค่าซ่อมพันสองสภาพ กลับส่งมาให้ผมทำผมซ่อมแค่แปดร้อยเดี๋ยวดูของใครสวยกันนะคือทำอะไรต้องแบบรักด้วยไม่ใช่เอาแต่เงินบางทีก็เกิดอารมณ์นะผมไม่เคยทำรองเท้ามาเล่นๆผมเกิดอารมณ์เลย แบบทำอะไรแบบมันไม่แบบดูดิเละเทะแบบเละแบบ เละแบบโอ้ยสุดยอดของความเละ คนเราไม่รักอาชีพตัวเองแล้วไปไม่ให้เกียรติอาชีพตัวเองมันจะไปให้เกียรติใครได้ ถ้าทำไม่ได้ก็บอกว่าทำไม่ได้เราก็ไม่ต้องไปฝืนทำให้เขา อะไรที่ทำได้ก็บอกว่าทำได้แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรมากมาย ทำอย่างนี้ก็คือฆ่าตัวเอง นี่อะไร เอาอะไรปะไม่รู้เขาต้องเอา ผ้าที่เป็นแคนวาส นี่คือผ้าแคนวาส ที่ทำรองเท้าคอนเวิร์ส เนี่ย เนี่ย เพื่อจะทำ เละมากๆ จำไว้นะบอกกับช่างอะไรที่เราทำไม่ได้เราก็บอกเราทำไม่ได้ แต่เราทำได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่นี่แบบมันไม่มีความเป็นเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะมันเป็นความแบบ เละ เนี่ยอะไรก็ไม่รู้ลองเข้าไปดูดิ เนี่ยแข็ง แก้แก้ปัญหาตรงนี้คุณก็ตัดผ้าใส่เข้าไปใหม่ เอาผ้า เนี่ยอย่างคอนเวิร์สมันก็ใช้ผ้า เนี่ย ก็คือแคนวาสแคนวาสก็มีเยอะแยะไป นี่เราใส่น้ำยาไว้แล้วนะ เราใส่น้ำยาแล้วเราก็จะลอกง่าย เห็นปะ ทำไมเราต้องแกะขอบนี้ก็เดี๋ยวเราต้องใช้ผ้า ปะด้วยแคนวาสเก็บด้วยงานด้วยแคนวาสใช่ปะ หรือว่านี่เราก็ตัด pattern ตัวนี้มาแค่นี้ก็ได้แล้วทำทำ pattern ตัวนี้ใหม่ขึ้นมา ตัด pattern ตัวนี้ใหม่ขึ้นมาใช่ปะ อืมตัด pattern ตัวนี้ใหม่ขึ้นมาก็เป็นรองเท้าที่ออกมาสวยงามแล้วแค่แค่ทำ pattern ขึ้นมาใหม่ แต่บางแต่ว่านะบางคนเขาก็ ไม่ได้แบบเขาก็ไม่ได้เซียนอะไรขนาดนั้นนะแต่ถ้าเราไม่ได้เซียนมากเราก็อย่ารับทำเพราะรองเท้าจะได้ไม่เสียเขาจะได้เอาไปให้คนอื่นทำนี่คือหลักความเป็นจริง คนเป็นช่างก็เก่งทุกคนเข้าใจทุกคนเก่งหมด แต่ก็อะไรที่ไม่มั่นใจก็อย่าไปรับทำให้เขาได้ไปหาช่างอื่นแล้วช่างอื่นจะมาแก้อย่างผมที่ผมแก้งานมาตลอด ตลอดชีวิตของการทำรองเท้าแล้ว นะ ก็ติดตาม อี พี ต่อไปหรือทำให้ดูเรื่อยๆ ทุกอย่างต้องทำด้วยใจรักไม่ได้ทำเพราะเงิน นะ เงินมีส่วนแต่ความรัก บวกเข้าไปด้วยเยอะๆ